ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับทางช่องของเซียนนาดีนะครับ ครับมื้อนี้นะครับเซียนนาดีเดินทางมานะครับ ตามโค้งสุดท้ายแม่จันลานลาบเนาะครับเนาะ แม่จันลานลาบนะครับ โชคลาภก้อยครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมื้อนี้เพิ่น บ่ขายของนะครับ สงสัยเพิ่นสิ ไปหาลงทุนนะครับหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ ครับ เซียนนาดีสิพาพี่น้องเฮาเขามาตามโค้งสุดท้ายนำ แม่จันนะครับเพราะว่าเลข ฝันครับฝันแม่นนะครับแม่จันนะครับ ครับเบื้องตัวเลขคลิปที่แล้วนะครับเซียนนาดี ได้นำแม่จันไปก็มี หก หกสี่นะครับหกสี่หกเจ็ดหกแปด ครับสิมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขหยังบ่นะครับมาฟังความฝันเรา ว่าเราซื้อเลขตัวใดแล้วเรามาเสี่ยง เราฝันว่าอย่างไรนะครับสิแม่นเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เลขความฝัน ครับเข้าไปหาแม่จันลานลาบนำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี
ก็บ่หลายตัวหวะก็ซื้อลองเบิ่ง
สวัสดีครับแม่จันครับ
จ้า
เอามื้อนี้โค้งสุดท้ายเนาะเพราะว่าวันที่สิบ
สิบสี่
สิบสี่
สิบสี่แล้วเนาะ
ครับมื้อนี้จังค่อยมาเบิ่งตัวเลขเปลี่ยนแปลงตัวใดบ่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ยังค่อยมาเบิ่งมาตัวเลขมาเบิ่งตัวเลขของแม่จันนำกันนะครับ เอารอบที่แล้วแตกนะครับ รอบก่อนนะครับว่ามันรอบที่แล้วรอบก่อนแตกสองแสนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอารอบนี้สิแตกอีกจักแสนนะ มาเบิ่งมาชมนำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแม่จันหลังจากซื้อเลขแล้ว ฝันดีป่ะครับ
ก็ฝันอยู่ฝันดีอยู่
ฝันว่าจังไดขอสู่ เอฟ ซี ฟังแหน่
เออ ก็เลขออกเลขออกได้สามสี่มื้อละก็เลยฝันเนาะ ฝันว่าไปเปิดเอากบเปิดหญ้าเปิดหยังอยู่อั่นสาก็เลยได้กบไงนั่นล่ะ
โอ้ได้กบไง
อืม พ้อกบไงไงกบมันมันกวนเป็นเทียนอยู่ก็จกเอาจกเอาบัดนี้
โอ้ แต่ว่าลงทุนแล้วจังจังค่อยมาฝันมาเสี่ยงเลขแม่นบ่
บ่ทันได้ซื้อดิ
โอ้พันได้ซื้อ
เออบ่ทันได้ซื้อเลขแต่ว่าฝันเลขออกแล้วไหมฝันฝัน
เอา ครับ บัตร
บัดนี้ ฝันว่าได้กบแล้วก็นี่ บัดหลายคืนมานี่ก็เลย ก็เลยมาฝันว่าเลขล่างออกห้าเก้า บัดนี้
เลขล่างออกห้าเก้า
เออในฝันน่ะนะมันก็ตรงกันกับอัน อันฝันที่แรกว่าได้กบเนาะกบก็เป็นเก้าอยู่แล้วเนาะ
แม่น แม่น
มือก็ห้าก็ตีเท่านั้นละวะ
โอ้ที่ง่ายๆเนาะ
เออก็ตีมือห้าก็กบก็เก้า บัดนี้พันอันก็คืนเดียวกันล่ะก็ได้ฝันอีกว่าเห็นอันเลขแปดสามลอย
อืม
ลอยขึ้นมา บัดนี้ ก็เลยว่าแปดสามนี่จั่งใดก็เป็นบน
โอ้
บัดนี้เพราะว่าห้าเก้าเพิ่นก็บอกว่าล่างแล้วนะบัดนี้ก็เลย้ได้ก็เลยได้อั่นแปดสามอีกก็เห็นมันลอยขึ้นมาก็เลยว่า
โอ ครับ
อันเพิ่นให้บนนำนะ
ครับ
แปดสามนี่จั่งใดก็แม่นบน
อืม
บัดนี้ก็เลยซื้อเลข ซื้อแล้วมันมาฝันเดะบัด ไปก็เลยซื้อซุมนี้ล่ะก็เลยฝันว่าอั่นได้ปลา
ครับ
จับลงไปจับเอาอยู่ในสาเนี่ยกำเอากำเอาอยู่ปลาน่ะดึกขึ้นมา น้ำเพียงคอมันไม่เอาแต่มือซาวลงไปไป จับเอาปลามันคือจับง่ายแต่มันบ่ดิ้นแหม
โอ้แปลว่าเลขเข้าแล้วเดะนี่เนาะ
อืมก็จักสิแม่นรึบ่แม่นเนาะ
เลขนี่
ก็ตามนั่นล่ะตามความฝัน
แต่ว่าตามแต่เก่าแม่จันเคยฝันแม่นอยู่แล้วเนาะ
เออ
เคยเสี่ยงเลขแม่น
แล้วก็ว่าก็ก็ว่าฝันเจ้าของฝันดีอยู่ก็คิดก็เลยคิดว่า เลขจั่งใดก็เข้าแล้วซั้นดอก
อืม
อืม
จัดหนักแล้วแม่นบ่
ก็คือ
สมควร
เออพอสมควร
เอา แม่จันหยิบจับลอตเตอรี่อย่าง
อา
หลายแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบนี้สิมาตัวใดมาเบิ่งตัวเลขแม่จันซื้อนำกันพี่น้อง เอฟ ซี
อืม
เอาเราสิเขียนให้เบิ่งโค้งสุดท้ายเลยพี่น้อง เอฟ ซี
เขียนก็ ก็มีเท่านี้ล่ะวะเลขอัน ซื้อเลขฝัน
ครับ
ออกทางนี้ก็ได้นะ สิบหก คิดว่าสิแม่นแปดสามนี่ล่ะมันลอยมา
เอาเข้าอยู่ในล็อกนี่แล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
อืม คิดว่าบนนี่ล่ะคิดว่า
ล็อก เออเข้า
จั่งใดก็เป็นบนล่ะแปดสามนี่
เอาพี่น้องเอฟ ซี ล็อกนี้ครับเอามาเทียบเบิ่ง
บัดนี้
ตั้งใจเอามาเทียบเบิ่งเลขแม่จันครับพี่น้อง เอฟ ซี
อืม
มีแปดสามนะครับติดมา
ห้าเก้า ล่าง ในฝันก็บอกว่าห้าเก้าล่างเนาะ
ครับ
อันนี้ก็มาได้เห็นแปดสามลอยขึ้นมาล่ะคิดว่าแปดสามนี่จั่งใดก็เป็นบน
อืม ห้าเก้าฝันว่าได้จับกบเนาะ
ในฝัน เออ
อันนั้นอันบนนี่ฝันว่าได้จับปลาหั่นบ่แปดสามนี่ หรือว่า
บ่ซื้อนำกันแล้ว
โอ้ซื้อนำกันแล้ว
ซื้อนำกันแล้วก็เลยมาฝันว่าได้ปลานั่นแหมไปจับลงไปจับปลาในสานั่นแหม
อืม
อันนี้ก็ กันได้เด้อนี่ตัวกันเก้าสองนี่
โอ้เก้าสอง
เพราะว่ากบสองตัว
กบสองตัว
อืม
เอาพี่น้อง เอฟ ซี มีลุ้นแล้วเฮา
อืม
กบสองตัว
แต่ว่ากัน นี่ล่ะกันเลขฝันก็มีเท่านี้ล่ะ
โอ้บาดนี้พี่น้องเอฟ
อันนี้คืออัน
ซี
อัน เดี๋ยวสิเขียนให้ซุมอัน แม่จันซื้อ
ครับ
ซุมซื้อมันก็มีอัน
เขียน นี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
เออนี่ล่ะก็ซุ่มซื้อก็มีเท่านี้ล่ะ
โอ้ซุมนั้นซื้อแล้วจังค่อยมามา
เออ เออซุ่มนี้ก็ซุ่มนี้ก็ซื้อแล้วซุ่มนี้ก็ซื้อแล้วนี่ล่ะก็เลยมาฝันว่าจักมันสิเข้าตัวใดจักสิเข้าคู่ใด
อืม ครับ ที่คลิปที่แรกมาตามบ่แม่นชุดนี้เด้เนาะ
อืม เออ
บ่แม่นชุดนี้แปลว่าตัวเลขของแม่จันเสี่ยงนะครับเอาโค้งสุดท้าย
อืม เน้นบน
เน้นบน ส่วนมากแม่จันที่เพิ่น
เน้นบนอันนี้
พลาดโอกาส เพิ่นซื้อบนอย่างเดียว
อืม
ถ้าล่างก็ล่างอย่างเดียวนะครับ
เออแต่ซื้อจั่งสิบ่กลับซ้ำนี่หั่น
แม่นยังว่าออก
<laughs>
เลขออกมาลางงวด
อืม
ก็ ถูกอยู่แต่ว่าบ่ได้เงินเนาะแม่จันเพราะว่าบ่
เออ
บ่เป็นบนเป็นล่าง
เออ เออข้อยซื้อเลขว่าการ ว่าก็ตัวใดก็ตัวนั้นล่ะบ่ค่อยกลับพร้อมซื้อเลขบ่ค่อยกลับปานใดดอก มักตัวใดก็นำโลด แต่มันสิ
เอามักมักแห้งตัวใดบัดแม่จัน
ฮะ
มักแห้งตัวใดครับบัด มักที่สุดแห้งๆ
ก็ ก็คิดมักตัวนี้ล่ะตัวนี้กับตัวนี้
ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ
เออ
ล่างเน้นๆเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ เอาหกสองกับหาหนึ่งหนึ่งหา
เออ
กับความเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อย่าไปเอาล่างอย่างเดียวคือยังแม่จันเด้อครับ
กลับไปนำมันสิตับแตกแต่บอกแต่เพิ่นน่ะเจ้าของก็บ่กลับดอกวะ
กลับไปนำ แม่น อันนี้บน
อัน อันนี้ฝันเขียนว่าฝัน อันนี้สองตัวนี่ฝันนี่นี่
นี่คู่นี้เนาะ
เออเออสองตัวนี่ฝัน
เลขฝันอันนี้
อืม
เอาเลขฝันนี่พี่น้อง เอฟ ซี
อืม
แปดสามกับห้าเก้า ส่วนเก้าสองกันไว้นั่นบ่แม่จัน
เออเราสองกันไว้เพราะว่ายังเด็กกบ
เพราะว่าเราฝันว่าได้จับกบสองตัว
อืม
เอาพี่น้อง เอฟ ซี บ่หลายหางนะครับมีรุ่นนะครับ กับชุดรัฐรัฐบาลไทยนะครับ
อืมก็เน้นบนเน้นล่างก็บ่
เน้นบนเน้นล่างเฮาพี่น้องเอฟซี
อืมก็มันจังบ่เปลียงเงินเฮา
เฮาก็บนล่างไว้นำหยิบจับลอตเตอรี่มีโอกาสได้รางวัลใหญ่นะครับ
ได้จ้ะ
เอาก้อยกับต้มนะครับ
ครับขอบคุณขอบคุณแม่จันครับที่นำ
อืม
เสนอตัวเลขแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเดี๋ยวไปลุ้นไปเสี่ยง พี่น้อง เอฟ ซี หันมีโชคมีหมานอย่าลืมมาอุดหนุนโชคลาภก้อยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
อืม
ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ